วันนี้อยู่มาดริดนะครับยอดติดเชื้อที่ Spain น่ะมันก็เริ่มพุ่งขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับแต่เหมือนที่เมืองมาดริดอย่างเงี้ยชีวิตมันไม่เคยปิดเลยอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดคือเอสมาตั้งแต่ช่วงโควิดเนี้ยก็มา 3-4 รอบก็เป็นเหมือนเดิมก็ไม่ได้แบบมี restriction อะไรตอนนี้อยู่ซามาลังกานะครับก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป Shoppingvlog กันก็เดี๋ยวไปดูเลยว่าจะไปปังอลังเวอร์ขนาดไหนช่วงนี้ก็เป็นช่วงเซลล์แล้วเนาะเดี๋ยวจะพาไปทั้ง El Corte Inglés นะครับของผู้หญิงและของผู้ชายแล้วก็ไปช็อปที่เป็น stand alone ด้วยเนาะ ค่ะกับคุณนาย
ตามสู่ขวัญมาเลย
<laughs> สู่สุคตินะคะ Chanel Factory นะคะนี่ นะครับ Factory Collection อีดอกหาซื้อยากมากดูดิ เกือบหมดอะไอตัวที่เป็นกระถางพวกเนี้ยขายโซเอาหมดเลยนะครับ
เธอ
นี่นะคะคุณสุฟาสู่สุคติ Chanel นะครับมีน้ำหอมเสียดายจังเนี่ยมันซื้อไปใส่แบบพวกดอกไม้สวยงามมากเลยนะ
เนี่ย
ขายโซเอาหมดเลยค่ะ
โอเคอย่า
นี่โชคดีมากเลยนะครับยังเหลืออยู่อันหนึ่งนะครับ
โชคดีอะไรเรารู้จักมัน
นี่ครับบรรยากาศของช็อปนะครับ El Corte Inglés นะที่เซราโนไร ทำไมอยู่สวยจังไม่ต้องถอดหรอกตำรวจก็มาจับหรอกอีดอกทองใส่เข้าไป <laughs> มาซื้อ Chanel นะครับ Factory ที่ช็อป ที่ El Corte Inglés นะครับที่ซาลามังกา หน้าไม่ให้แต่ใจนางรักมากนะคะ เขาบอกมาโซเอาอะอ๋อ
ให้เราไปถามที่ช็อปให้
นี่ห้องสปา Chanel นะครับที่ซามาลังกา เลิศมาก Gracias ดูยังเป็นของ Chanel เลยนะคะ ไม่เคยเข้ามานะคะ เออเก๋ดีเนาะ กาดีเนียอันนี้หอมมากเลยนะคะเป็นลองดมดูมันจะมีความเป็น flower แล้วก็กลิ่นนี้ก็ชอบ 1957 ชอบมากเลย อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับออกมามีสี Riviera แล้วก็มี Edinburgh นะครับ ออกมาไอ้3อันนี้มันออกมาประมาณ3ปีที่แล้วเนาะอันนี้จะเป็น2อันที่ออกใหม่แต่ว่ากลิ่นอันนี้มันจะมีความคล้ายๆแฟบแบบไม่ค่อยหอมเท่าไหร่อันนี้ก็จะแบบ ไม่ค่อยชอบอะกลิ่นที่ชอบที่สุดใน5ขวดนี้ก็คืออันนี้นะครับ Believe มันจะมีความแบบ เป็น เขาเรียกว่าอะไร citrus นิดนึงอะ fresh fresh กลิ่น Believe กับ Devil อะหอม ของ Creed น้ำหอมเขาก็ดีนะครับหอมมากเลยแต่ราคาจะสูงนิดนึงจะเป็นน้ำหอม niche นะ El Corte Inglés ของผู้หญิงนี่คือจึ้งนะครับแบรนด์ที่เขามีนี่เขาคัดมาแบบดีๆทั้งนั้นเลยอะ ดูบรรยากาศแล้วโล่งแล้วช็อปสบายแล้วของสวยเยอะมากราคาก็ลดแบบ
ไม่ไปข้างใน
Loewe นะครับ ลด 50% นะคะแต่ไม่มีอันไหนสวยเลยอะ เฮ้ยของมานี่ของเขาเก๋นะสวยๆเยอะแยะเลยอะ Dior คอลเลกชันนี้ว่าไงจ๊ะ วิแต่รองเท้าน่ารักดีเนาะถุงเท้ารองเท้าชอบจัง บรรยากาศทั่วไปนะครับของซามาลังกานะครับที่เป็นถนนช้อปปิ้ง high-end เคยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูละ2 Shoppingvlog เนาะก็ถ่ายให้ดูอีก แต่วันนี้อากาศดีเนี่ยสังเกตเอสใส่ขาสั้นจุด ตามหากระเป๋าชาแนลดีกว่าเนาะ display หน้าช็อปชาแนลนะครับที่ซามาลังกาอุ๊ย ใบนี้ อ๋อมันเป็นหนังแรมสีน้ำตาลปะเออสวยดีนะ แต่เป็น champagne gold ไม่สวยเหมือนแต่ก่อนเนาะ ทวีส บูธรุ่นนี้สวยนะคะเราเข้าไปดูข้างใน มีรุ่นบ่ายด้วย รีวิวห้องน้ำชาแนลนะครับที่ซามาลังกา หรูหราหมาเห่าเลยทีเดียวมีน้ำหอมให้ฉีดด้วย เพื่อนๆว่าไงอ่ะใบนี้ ใหญ่ไปปะพอสะพายข้างแล้วมันใหญ่มากเลยอ่ะ นี่นะครับของ Tod's คอลเลกชันใหม่ก็ รองเท้าผ้าใบเขาน่ารักดีนะรองเท้าของ Tod's อะใส่สบายนะแต่ราคากับคุณภาพมันไม่ค่อยไปทางเดียวกันเท่าไหร่ว่าคุณภาพไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ อย่างรองเท้าผ้าใบเห็นมา sneaker ประมาณ500ยูโรซึ่ง มันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะต้องไปซื้อ outlet แล้วมันมี outlet ด้วยไงก็เลยแบบ มาถ่าย Bulgari ให้ดูนะครับ สวยงามอันนี้สวยจัง โอ้โห อันนี้แบบไม่ไหวแล้ว เพชรระเบิดระเบ้อเลยค่ะ B01 นะคะ เสียดายปีที่เราช็อปที่สนามบินที่เอสทำงานที่แฟรงก์เฟิร์ตอ่ะมันปิดตัวแล้วมันลดแบบ 40-50% เลยอ่ะเสือกไม่ซื้อมาค่ะ Dolce & Gabbana เป็นแบรนด์ที่แบบทำลายพริ้นท์สวยมากเลยนะ โอ้ยเสื้อผู้ชายตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ กระเป๋าก็เท่ดีนะแต่เอ็ดไม่ชอบโลโก้ที่แบบใหญ่ขนาดนี้แต่จริงๆมันสวยมากเลยนะ หลุยส์วิตตองนะครับ display ก็บ้านๆเนาะ กระเป๋า ไม่สวยเลย กระเป๋าผู้ชายก็ <laughs> ไม่สวย บรรยากาศบนถนนนะครับก็จะมี สลับแบบว่าเป็นเนี่ยมังโก้ก็มีอุ้ยตายแล้วลด 70% ด้วยแต่ไม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวจะคือต้องไปหาเพื่อนละมีนัดมาเดี๋ยวมาทำ vlog ให้เพื่อนๆอุ้ยแต่แบบลดตายไปเลยอ่ะดูดิ ตัวละแบบ10กว่าบาท20ยูโร ลดแบบดูดิ9บาท10บาท ลดชิบหายเอ้ยมีของผู้ชายด้วยอ่ะ ลดตายไปเลยดูดิ12ยูโร15ยูโร ลดสะบั้นหันแหลกเลยนะครับมาดูกันเสื้อผ้า เฮ้ยตัวนี้สวยจัง ตัวนี้ก็สวยนะครับ24ยูโรเอง ราคาถูกมากเลยนะครับลดเหลือ25ยูโรเองชอบตัวเนี้ย กางเกงผ้าลินินนะครับลดเหลือ27ยูโรพันกว่าบาทอ่ะใส่สบายนะสำหรับหน้าร้อนอากาศเมืองไทยอย่างเงี้ยสวยด้วย shoulder ลดตายไปเลยอ่ะดูดิ ราคาอีดอก6-7ยูโร ถ่ายนาฬิกาให้ดูนะคะสวยๆ กำลังตามหาอีโรเล็กสีสีอยู่นะไม่มีขายเลยจ้ะ Longchamp เดี๋ยวนี้ทำกระเป๋าแบบไม่สวยเลยอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นคะห้างโปรดของเอสนะครับ El Corte Inglés ของผู้ชายนะครับที่ซามาลังกา ของซานโดนะครับเสื้อสวยจังเลย สีไหนดี สีนี้ summer ดีเนาะ สีฟ้าก็ดีอ่ะเธอว่าไง ลดราคา 40% สีนี้ก็สวยนะครับสีชมพู อุ๊ยคาร์ดิแกนตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ ชอบ เซลล์นะครับ Comme des Garçons นะครับเหมือนจะไม่ลดราคา อันนี้ลด 30% นะครับจะเป็นพวกกระเป๋าแต่กระเป๋าของเขาไม่ค่อยสวยอะเอ็ดว่าเราจะลองดูนะครับเสื้อยืดเหลือ36ยูโรเองเสื้อยี่ห้อนี้สวยนะครับแต่ราคาตัวละ300ยูโรหมื่นกว่าบาทเนาะก็แรงไปนิดนึงสีนี้ดูแล้วแบบเฉยๆแต่พอใส่แล้วแบบสวยดีจังมัน bright ประมาณ1,000เองครับ Comme des Garçons แต่มันก็เสื้อยืดอะเนาะ ซื้อแม่ง3สีเลยอีดอกถูก1,000เองพรินท์เวอร์ซาเช่นี่แบบสวยมากเลยอ่ะดูดิ ราคาด้วยนะครับ 50% นะ วาเลนติโน่นี่ทำสีเจ็บมากเลยนะเนี่ยดูดิ ใครกล้าใส่วะ ลายทหารเขากลับมาแล้วอะสวยนะเนี่ย ตัวนี้ 40,000 นะครับใส่แล้วเหมือนกุ้ยเลยค่ะ วาเลนติเสื้อซิลของวาเลนติโน่ก็สวยนะครับดูดิทำไมมันแขวนแล้วมันสวยจังวะพอมาอยู่บนตัวเราแล้วอุบาทอุบาท วาเลนติโน่ Tom Ford ทำเสื้อผ้าผู้ชายสวยนะครับ ลายพรินท์เนี่ยสวยมากเลยอ่ะชอบ 20,000 ลดราคานะครับ 40% Barrett ก็ลดนะครับ up to 50% ตัวนี้สวยดี ลดราคานะครับ 2นะครับ310ยูโรจาก500กว่ายูโรก็สวยดีนะมี3สี บางคู่ก็ลดบางคู่ก็ไม่ลดนะครับ ข้อนี้สวยนะและราคามันไม่ค่อยแรงด้วยอ่ะโอเคอยู่นะ ความชอบแม็กควีนทรงเนี้ยมันสูงๆดีอ่ะเก๋ดีเนาะ450ยูโรจ้ะ Dolce & Gabbana คู่นี้สวยมากอ่ะอุ้ยลดราคาด้วยเหลือ380สวยเนาะ รองเท้าของ Dolce โอเคเลยนะ Giuseppe นะครับ Zanotti ก็ลด Balenciaga โซ่ก็ลดราคานะครับ นี่นะครับหน้าช็อป Hermès เราเข้าไปลองว่าดวงจะได้หรือไม่ได้นะคะไปดูกันเลย display หน้าร้านนะครับที่เป็น flagship ของ Spain ไม่สวยเลยเอาอะไรมาอันนี้ก็ไม่รู้อะ สวยมากเลยอ่ะ Kelly to go
คลิปหน้าแม่ไม่แกล้งแล้วนะ สัญญาแต่คลิปนี้ขอแกล้งก่อนนะ <laughs> บาย